รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับอาหารสมองยามเช้าเช่นเคยนะครับทุกเช้าวันพุธแบบนี้ที่จะรวบรวมเอาเรื่องราวและกิจกรรมดีๆของสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศมาฝากกันในรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าทางช่องสิบเอ็ดครับท่านผู้ชมครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชกระแสเกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์นะครับในการเผยแพร่แนวคิดหลักการวิธีการสหกรณ์ลงไปยังนักเรียนในพื้นที่ต่างๆตามโรงเรียนทั่วประเทศนะครับซึ่งในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็มีการสนองแนวพระราชกระแสในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยมีการนำหลักการต่างๆนั้นไปถ่ายทอดให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหกแห่งนะครับตั้งแต่เมื่อปี
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ท้อถอยไม่รอคอย
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปีก็มีการดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนทุกวันนี้มีโรงเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด โรงด้วยกันนะครับที่มีการนำหลักการวิธีการสหกรณ์ไปประยุกต์ใช้หนึ่งในนั้นนะครับก็คือโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งเป็นสถานศึกษาสำหรับพระภิกษุและสามเณรครับวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับหลักการสหกรณ์ที่มีใช้ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับกับทางผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ครับและเช่นเคยครับช่วงแรกนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมดีๆในช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีกันก่อนครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทางรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาจะพาคุณผู้ชมไปชมสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์นำร่องที่เป็นตัวอย่างแนวทางปฏิบัติงานที่ดีค่ะ คุณผู้ชมคะสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื่องจากเห็นว่าข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยมีรายได้น้อยไม่สามารถเก็บออมทรัพย์ไว้ด้วยตนเองได้และที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องชีวิตตนเองวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมฐานะทางเศรษฐกิจของสมาชิกโดยวิธีร่วมกันดำเนินเพื่อประโยชน์ร่วมกันค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดนั้นได้รับการคัดเลือกให้เป็น สหกรณ์นำร่องในโครงการ ซี คิว เอ หรือที่เรียกว่า Cooperative Quality Award ในด้านของการนำองค์กร เราบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล จริยธรรมสำหรับสมาชิกเพื่อให้สมาชิกนั้นกินดีอยู่ดี เราได้รางวัลในเรื่องของการนำองค์กรครับ ในเรื่องของ ซี คิว เอ นั้น สิ่งที่เราได้รับมากที่สุดคือเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะทำมานานแล้วครับเราจนกระทั่งว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมดนี้มีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดสหกรณ์ครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดนั้นเป็นองค์กรนำที่สุดของสหกรณ์ในองค์กรตำรวจทั้งหมดการบริหารงานที่ดี การจัดระบบองค์กรที่ดี การจัดในเรื่องของการบริการสมาชิกที่ดีนั้นส่งผลต่อสมาชิกเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับการบริการที่ดีด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาตินั้นมีความโดดเด่นอยู่สองประการนะคะคือการเป็นสหกรณ์นำร่องที่เป็นตัวอย่างแนวทางการปฏิบัติที่ดีซึ่งมีผู้บริหารสหกรณ์ที่เป็นแบบอย่างในการเป็นผู้นำค่ะแล้วก็มีความมุ่งมั่นทำงานร่วมกับสมาชิกอย่างเข้มแข็งมีธรรมาภิบาลความเอื้ออาทรต่อชุมชนและสังคมให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาแก่พันธมิตรสหกรณ์และช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ให้ความสะดวกในด้านเงินกู้ที่ดอกเบี้ยถูกกว่าท้องตลาด แหล่งเงินทุนต่างๆทั่วไปอะครับ แล้วก็ด้านสวัสดิการต่างๆที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้านสวัสดิการคือถ้าได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับเราก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากเงินกองทุนของสหกรณ์นะครับนำเงินมาช่วยเหลือเราอะครับ
นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของสหกรณ์ดีเด่นที่ได้รับรางวัล ซี คิว เอ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นเครื่องหมายการันตีคุณภาพค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานร่วมกันของผู้บริหารและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติซึ่งส่งผลให้วันนี้สมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญคือสหกรณ์ได้รับความศรัทธาและความเชื่อมั่นจากสมาชิกนั่นเองค่ะ
และนั่นก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่เราหยิบมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่และสหกรณ์ที่ท่านสังกัดอยู่ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลเตรียมหยิบยกมาฝากกันในช่วงต่อไปนี้นะครับเชิญไปติดตามได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับในช่วงนี้เนี่ย ฝนก็ตกค่อนข้างมากนะครับอากาศก็มีการแปรปรวนอยู่ตลอด ตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยฝนยังไม่หยุดตกเลยในบางพื้นที่วันนี้ผมมารายการที่จังหวัดจันทบุรี ก็มีงานอยู่นะครับ จังหวัดจันทบุรีพบว่าตั้งแต่มีนาเมษาทุกเดือนเลยกรกฎาเคยฝนทิ้งช่วงก็ปีนี้ไม่ทิ้งเลยฝนยังเป็นเต็มปกติอยู่ เพราะฉะนั้นท่ามกลางอากาศการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยสภาพธรรมชาติก็เปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าช่วงไหนควรจะฉีดพ่นยาได้หรือไม่ได้เช่นเดียวกับงานของสหกรณ์การส่งเสริมสหกรณ์นั้นต้องเผยแพร่ความรู้ความคิดของงานการสหกรณ์ให้เข้ากับบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับบุคคลเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือบรรดาพี่น้องเกษตรกรหรือชุมชนประชาชนในพื้นที่ก็ตามที่สนใจและต้องการการเพิ่มพูนความรู้ในการสหกรณ์ทั้งที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ตามเป็นหน้าที่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์จะต้องเผยแพร่เข้าไปทุกภาคส่วนในการที่ทำความเข้าใจเช่นเดียวกับที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งปีพระสงฆ์มีสามเณรเข้ามาเรียนก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งในการที่นำเอาความรู้ไปเผยแพร่เพื่อจะผ่านสารต่อในการส่งต่อความรู้ด้านการสหกรณ์ให้ไปบุคคลเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการเข้าไปใช้โรงเรียนพระปริยัติธรรมเป็นอีกฐานหนึ่งในการสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนางานสหกรณ์เพื่อจะกระจายความรู้ความเข้าใจในหลักการสหกรณ์เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ให้มากขึ้นก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่กรมได้ใช้และสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีที่ทรงให้ดำริไว้ว่าน่าจะใช้กระบวนการตรงนี้เนี่ยในการให้ความรู้ผ่านเพราะเด็กๆเยาวชนที่มาบวชเป็นสามเณรหรือเข้ามาอยู่ในช่วงที่ในโรงเรียนพระธรรมที่มีการเรียนการสอนในวิชาอื่นๆอยู่แล้วเนี่ยเราเพิ่มทางด้านการสหกรณ์การจัดการเรื่องการสหกรณ์ความรู้เรื่องการสหกรณ์เข้าไปเนี่ยจะเกิดผลดี นอกเหนือจากนั้นเนี่ยกรมเองก็ได้มีการเข้าไปจัดระบบการส่งเสริมการสหกรณ์ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมโดยเพิ่มพูนในรายละเอียดทั้งความรู้ทั้งจัดตัวอย่างสหกรณ์สาธิตหรือจัดการสหกรณ์ให้เห็นรูปแบบในการบริหารจัดการสิ่งต่างเหล่านี้นะครับที่เป็นประเด็นที่กรมนอกจากสนองพระราชดำริแล้วกรมเองมีทิศทางที่จะเร่งพัฒนางานสหกรณ์ให้มากที่สุดนะครับให้กระจายกว้างขวางที่สุดแม้ว่าปัจจุบันอาจจะมีสิบล้านคนแล้วที่เป็นสมาชิกสหกรณ์แต่ผมคิดว่าหลักการสหกรณ์นั้นเป็นหลักการพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจหน่วยย่อยของประเทศเป็นหลักการพื้นฐานในการพัฒนาระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่ว่าจะมีหุ้นมากน้อยขนาดไหนก็มีสิทธิ์มีหนึ่งเสียงเท่าเทียมกันนี่คือความเท่าเทียมของการเข้าเป็นกลุ่มของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นรากฐานการพัฒนาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการจัดระบบเดี๋ยวเจ้าที่จะให้รายละเอียดนะครับว่า ในระบบการจัดระบบสหกรณ์ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นเรามีรายละเอียดอย่างไรบ้างดำเนินการอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรและวางเป้าหมายชัดเจนอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามรายการต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับเป็นโรงเรียนที่วัดตั้งขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับที่ศึกษาในหลักสูตรพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาครับซึ่งนอกจากเรื่องของหลักสูตรด้านการศึกษาแล้วนะครับอีกหนึ่งทางนะครับก็คือเรื่องของการนำหลักการวิธีการอุดมการณ์สหกรณ์นะครับเข้าไปปรับใช้นะครับในช่วงนี้เราก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนำหลักการสหกรณ์ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับผมจะร่วมพูดคุยนะครับกับทางผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์นะครับผอ.ปริญญาเพ็งสมบัติครับสวัสดีครับผอ.ปริญญาครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการบรรจุเรื่องของหลักการวิธีการสหกรณ์เข้าไปในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะฮะอยากให้ผอ.ปริญญาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับเรื่องของการนำวิธีการสหกรณ์เข้าไปใช้ในโรงเรียนนะผอ.
ต้องขอกล่าวนำอย่างนี้นะครับ หน้าที่หนึ่งของกรมเสริมสหกรณ์ นอกจากจะดูแลส่งเสริมงานสหกรณ์ แล้วก็สถาบันเกษตรกรต่างๆแล้ว
ครับ
หน้าที่หลักสำคัญหนึ่งก็คือหน้าที่ในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องหลักการอุดมการณ์ กับสหกรณ์กับประชาชนทั่วไป พระเทพท่านได้มี กระแสดำรัสไว้ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
ครับ
ได้ตรัสเรื่องนี้เกี่ยวกับให้การให้ความรู้เด็ก ในโรงเรียนตชด ซึ่งกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยได้นำเรื่องเหล่านี้มาดำเนินการ ในสิ่งแรกที่เราดำเนินการ การให้ความรู้เด็กคือเราสร้างคนก่อนฮะ ก็คือเราสอน หลักวิธีการสหกรณ์ให้กับครูผู้สอนในโรงเรียนตชด
ครับ
แล้วก็สร้างเครื่องมือให้กับ ครูผู้สอนโรงเรียนตชดก็คือคู่มือการสอนแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้ลงไปในโรงเรียนตชดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสหกรณ์
ครับ
ก็คือให้ความรู้หลักการรวมการวิธีการสหกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ผลักดันให้เกิดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนตชดไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกิดกับธุรกิจสหกรณ์การ บริหารงานสหกรณ์ให้นักเรียนตชด นี่เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ผลักดันเข้ามาในส่วนของโรงเรียนสพท.อบรมครูไปทั้งสิ้นประมาณ สี่พัน กว่าโรงเรียนเพื่อแนวทางเดียวกันครับส่วนที่มาขยายผล มาที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมนี่แหละครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดพระเทพท่านเสด็จที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมที่จังหวัดน่านครับ
ครับ อืม
ท่านได้สั่งถามกรมวังผู้ใหญ่ว่าได้ขยายผลเรื่องของการสหกรณ์ลงไปในโรงเรียนพระปริยัติธรรมหรือยังท่านก็บอกว่า ยังไม่ได้ทำ
ครับ
จากนั้นแหละครับผลสืบเนื่องมาท่านมาหากรมส่งเสริมสหกรณ์เลย
โอ้
ท่านมาสั่งการมาขอประสานงานว่าทำยังไงถึงจะให้เกิด จริงๆแล้วกรมเสริมสหกรณ์เรามีรูปแบบอยู่แล้วในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องงานสหกรณ์ลงไปยิ่งอยากจะสนองพระราชดำริของ
สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพอยู่แล้วเราก็เดินเรื่องนี้เลยครับ
ครับ
ตั้งคณะทำงานขึ้นมา โดยเชิญทั้งศึกษานิเทศโดยเชิญทั้งพระที่มีความรู้ในเรื่องของสหกรณ์ที่ทำทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็จัดทำคู่มือครับ
อยากให้ทางผอ.เนี่ยช่วยอธิบายนะครับว่าความแตกต่างระหว่างวิชาสหกรณ์ที่นำไปใช้ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมกับที่นำไปใช้กับโรงเรียนอื่นๆทั่วไปเนี่ยมีข้อจุดแตกต่างกันบ้างไหมครับ
ทางกรมเนี่ยได้ผลิตคู่มือที่เป็นมาตรฐานอันนี้
อืม
ทั้งหมดนะครับในครั้งแรกเนี่ยพันเล่มเนี่ยเป็นคู่มือที่มาตรฐาน
ครับ
เนื้อหาเนี่ยเหมือนกับ ที่ที่เป็นคู่มือที่สอนในโรงเรียนสพฐ
ครับ
คู่มือที่สอนในโรงเรียนตชด
อืม
แต่วิธีการชั่วโมงหรืออะไรก็จะแตกต่างเล็กน้อยเพราะว่าพระ มีเวลา แตกต่างกันในเรื่องของการเรียน
อ๋อคือท่านต้องมีวัดของท่านเองอยู่
นะครับเขาท่าน ใช่ครับ ท่านมีการเรียนที่เป็นเรื่องของศาสนาผมก็
ใช่ครับทีนี้ผมขออนุญาตย้อนถามกลับไปนิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นที่จะมีพระราชกระแสจากสมเด็จพระเทพท่านทรงรับสั่งเป็นพิเศษนะครับว่าทำไมถึงควรที่จะมีการเผยแพร่หลักการสหกรณ์ลงไปในโรงเรียนพระปริยัติธรรมฮะผอ.
แนวคิดของท่านเนี่ยท่านท่านท่านก็เห็นว่า เด็ก ที่เป็นมาบวชเณรนะครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กที่มาจากส่วนใหญ่มาจากโรงเรียนตชด
อ่า
พ่อแม่ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีฐานะ
ทุนทรัพย์
ครับ
มากนักก็ส่งเด็กเหล่านี้
ครับ
มาเรียนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมต่อ
อืม
ท่านตัดไว้อย่างนี้นะฮะ ถ้าพระเณรเหล่านี้
ครับ
ถ้ายังบวชอยู่ ก็นำเอาหลักการ และวิธีการสหกรณ์เนี่ยไปสอนต่อได้
ครับ อืม
แล้วก็จะได้รับ ความเชื่อถือเพราะเป็นพระ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็คือสามารถไปสอนต่อได้ไปเผยแผ่ต่อได้ครับ
สอน ถูกต้องครับแล้วเป็นพระยิ่งได้เปรียบมากกว่าพวกผมไปอธิบายให้คนทั่วไปฟัง
ครับ
นี่หนึ่งประเด็นนะครับ
ครับ
แล้วท่านต้องต่อยว่าถ้าลาสิกขาบทก็นำเอาหลักการ และวิธีการสหกรณ์ไปใช้ประโยชน์กับส่วนตัวได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านให้ตัดไว้เป็นประเด็นที่พวกเราเนี่ยเอานำกลับมาคิดว่าเราต้องทำงานเรื่องนี้ต่อให้สำเร็จให้ได้
ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือเป็นบุคคลธรรมดาหลักการสหกรณ์ก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้อยากให้ท่านผอ.ช่วยย้ำแบบกว้างๆหน่อยนะฮะว่าคือประโยชน์นะฮะที่โรงเรียนเองไม่เพียงแต่เฉพาะโรงเรียนพระปริยัติธรรมจะได้รับหากว่านำวิธีการหลักการสหกรณ์เนี่ยไปไปใช้เนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรในแง่มุมไหนขึ้นมาบ้างครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเยาวชนถือว่าเป็นกำลังหลักเป็นอนาคตของชาติด้วยนะครับ
ผมผมอยากจะต่ออีกนิดนึงว่า
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราขับเคลื่อนเรื่องนี้ลงไป ภายใต้ สนองพระราชดำริของพระเทพเนี่ยนะครับ
อ่า
สิ่งที่นักเรียนเนี่ยในโรงเรียนพระปริยธรรม หรือโรงเรียนตชดหรือโรงเรียนสพทได้รับ ก็คือเป็นเรื่องของความรู้ในเรื่องหลักการอุดมการณ์สหกรณ์
อืมอืม
นี่แน่ชัดเจนนะครับส่วนความรู้เหล่านี้จะต้องไปเอาไปใช้นะฮะ
ครับ ฮะฮะ
และสิ่งที่เกิดอีกเรื่องที่สองก็คือกิจกรรมในโรงเรียน
ครับ
กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเป็นเรื่องของสหกรณ์โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
ฮะ
ธุรกิจซื้อธุรกิจขายการออมการลงบัญชีการบริหารงานเหล่านี้เขาได้เรียนรู้แล้ว
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการพัฒนาในรอบโรงเรียนทั้งหมด
ครับ
ในหมู่บ้านทั้งหมด
ฮะ
เพราะว่าสหกรณ์แล้วเป็นที่ยอมรับ ว่าเป็นพื้นฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
ผมก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าขอให้นำ วิธีการสหกรณ์นะครับไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาทั้งตนเองทั้งในเรื่องของชุมชนบริเวณใกล้เคียง
ครับ
นะครับเพราะว่าสหกรณ์เรามีหลักการก็คือช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลในหมู่มวลสมาชิกเท่านั้น
ครับพอจะยกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพได้ไหมครับว่าในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับที่กรมส่งเสริมสหกรณ์พยายามที่จะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องนี้หลังจากที่มีพระราชกระแสรับสั่งออกมาจากสมเด็จพระเทพนะฮะคือทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆเนี่ย หรือแม้แต่การศึกษาเนี่ยมีการพัฒนาดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยนะครับกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยได้ดำเนินการเรื่องเหล่านี้มา
ครับ
ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเพราะปีนี้ปีห้าสี่แล้ว
ครับ
ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยเราได้ประมวลข้อมูลในเรื่องของการเจริญเติบโตของ การทำงานในครั้งนี้ ว่าจะเป็นเรื่องของ น้องๆที่อยู่ที่โรงเรียน
ครับ
เช่นเราขับเคลื่อนเรื่องโครงการออม คือเครื่องมือการออมที่เราผลิตขึ้นไปในเรื่องส่งไปให้โรงเรียนตชดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายไม่ว่าจะเป็นแพะที่ท่านสมเด็จพระเทพราชทานขึ้นมาเนี่ยนะครับเงินออมในโรงเรียนของโรงเรียนตชดเนี่ย
ครับ
ประมาณถึงสิบล้านนะครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อฮะเด็ก
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เด็กบาทบาทบาทสองบาทสองบาทเนี่ยแหละครับ
คนละบาทสองบาทนะฮะกลายเป็นสิบล้านขึ้นมาได้
ครับ
ครับ
ในเรื่องของเงินออมในเรื่องของธุรกิจก็เช่นเดียวกันเรามีตัวเลขรวบรวมข้อมูลว่ามีการเจริญเติบโตของในโรงเรียนโรงเรียนตชดนะครับ
ครับ
ขึ้นมามากมายแล้วก็มีความรู้มีร้านค้าของโรงเรียนเป็นสวัสดิการของโรงเรียนให้กับชุมชนมาได้ซื้อของในโรงเรียน แล้วก็มีการจ่ายเงินคืนให้กับเด็กนักเรียนสอนหลักการอุดมการณ์สหกรณ์เข้าไปอย่างเห็นได้ชัดนอกเหนือจากโรงเรียนตชดคืออยู่ในเมืองแล้วอยู่อะไรแล้วอันนี้ก็ก็เห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
ว่ามีการ ขยายผลอย่างมากมีครูเข้ามา เรียนกับเราถึง สี่พัน กว่าคน
อืม
นะครับซึ่งไป ขณะนี้ผมกำลังติดตามประเมินผลอยู่ว่าครูที่สอนรับจากเราไป สี่พัน กว่าคนเนี่ยไปดำเนินการให้เกิดกิจกรรมอะไรบ้างที่โรงเรียนและไปสอนโรงเรียนนักเรียนอีกกี่คน
ครับ ครับ
คาดว่าจะเห็นผลเร็วๆนี้
ครับ
ส่วนในเรื่องของพระปริยธรรมเนี่ยครับท่านที่ผมบอกไว้ว่าเราเกิดสามเรื่องเนี่ยนะครับก็คือเรื่องความรู้เรื่องกิจกรรมที่เกิดในโรงเรียนแล้วก็สิ่งที่พระเทพตรัสในส่วนที่สามก็คือถ้าบวชอยู่ก็เอาไปสอนผมคิดว่า
อืม
แล้วก็ถ้าลาสิกขาบทเนี่ยก็เอาไปใช้ด้วยตัวเองเนี่ยผมคิดสิ่งเหล่านี้มันสร้างความเจริญเติบโตให้กับ บ้านเมืองให้กับชุมชนอย่างมากมาย
ครับ
ถ้าเรานำสิ่งวิธีการสหกรณ์ลงไปนะ
ครับและในอนาคตจะมีการขยายให้ครอบคลุมในทุกๆพื้นที่ไหมครับ
อ๋อเป็นแผนอยู่แล้วครับ
ครับ
ในปีนี้เป็นปีแปดสิบสี่พรรษาเนี่ยเราโรงเรียนพระธรรมเดิมในปีที่ผ่านมาเราเราทำเพียงแค่ห้าสิบเอ็ดโรงเรียน
ฮะ
ปีนี้เราเพิ่มให้ครบแปดสิบสี่โรง
ครับ
ครับแปดสิบสี่โรงเรียนครบแปดสิบสี่พรรษาแล้วจะขยายผลต่อเราได้จัดงานโครงการสหกรณ์ใต้ร่มพระบารมี
ฮะ
เราได้เชิญโรงเรียนมาอีกประมาณสามร้อยโรงเรียนฮะ
ครับ
พระมาทั้งหมด วันนั้นมีพระมาทั้งหมดหกร้อยกว่ารูปฮะ
ฮะ
ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยแล้วเราก็ให้ความรู้เรื่องหลักการอุดมการณ์สหกรณ์เพื่อให้เกิดหลักสูตรการสหกรณ์ในโรงเรียนพระธรรมเพิ่มมากขึ้นเพราะโรงเรียนพระธรรมมีมากครับไม่ใช่แค่แปดสิบสี่โรง
ครับ ครับ
ประมาณถึงห้าร้อยโรง
ครับอันนี้คือแผนอนาคตที่กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับและอย่างที่ท่านผอ.ปริญญาได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเรื่องของหลักการวิธีการอุดมการณ์สหกรณ์นั้นไม่ได้จำกัดมีไว้สำหรับโรงเรียนพระปริยัติธรรมเท่านั้นนะครับแต่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกๆโรงเรียนนะครับทั้งในแง่ของการพัฒนาการเรียนรู้ด้านการศึกษารวมไปถึงปรับใช้ในชีวิตประจำวันทั้งกับตนเองและครอบครัวโดยเฉพาะนิสัยพื้นฐานที่สำคัญก็คือเรื่องของการประหยัดอดออมนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์นะครับผอ.ปริญญาที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ใช่ครับ ใช่ ขอบคุณครับ
ครับ ส่วนในช่วงนี้ครับไปติดตามสาระดีๆได้จากรายการของเรานะครับในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ขอนำเรื่องราวภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ลงพื้นที่นำความรู้ด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวชั้นดีที่เหมาะสมเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนให้แก่พี่น้องสมาชิกนิคมสหกรณ์แม่สอดจังหวัดตากมาเล่าให้ฟังกันนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้วางแนวนโยบายเชิงพัฒนาเพื่อสร้างให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวมืออาชีพและเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ซีดที่ดีมีคุณภาพโดยเลือกพื้นที่ในนิคมสหกรณ์แม่สอดจังหวัดตากเพิ่มอีกหนึ่งแหล่งสำหรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวดีที่เหมาะสมซึ่งมีสมาชิกสหกรณ์แสดงความจำนงขอเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนค่ะแบ่งเป็นพื้นที่อำเภอแม่ระมาดสามร้อยสิบคนและอำเภอแม่สอดสาม ร้อยหกสิบเจ็ด คน มีผู้เข้าอบรมรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ
โครงการนี้เมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ต้องมาจากกรมวิทยาเกษตรเท่านั้นที่ต้องมีการปรับสภาพ ไม่ใช่โครงการอยากจะทำโครงการแล้วก็ไปวิ่งหาซื้อเมล็ดพันธุ์จากตลาดแล้วก็มาแจกแจกกันลักษณะอย่างนั้นไม่ใช่การดำเนินโครงการนี้เราจะเป็นการทำวิธีผิดวัตถุประสงค์ในการสร้างนักผลิตภัณฑ์มืออาชีพเพราะฉะนั้นเงื่อนไขโครงการนี้สองประการหนึ่งต้องเมล็ดพันธุ์ที่กรมวิทยาเกษตรตรวจสอบสภาพจากนักวิจัยแล้วเท่านั้นข้อที่สองจะต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนว่าจะต้องดูแลยังไงนี่เป็นเงื่อนไขสำคัญปลูกถั่วเขียวอาจจะใครบอกว่าทำไมต้องอบรมปลูกง่ายหวานก็ขึ้นแต่วิธีการที่ได้จะต่างกันผลผลิตที่ได้ก็จะต่างกันเราต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ได้เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวไปแจกให้กับชาวนาแต่เราต้องการได้มากที่สุดก็คือเกษตรกรได้มีการพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์มากขึ้นสมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะครับจำนวนเมล็ดพันธุ์ที่เอาไปชนิดเมล็ดพันธุ์ที่เอาไปกลับมาต้องตรงกันกรมวิทยาเกษตรจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะมีการรับซื้อคืนวันนี้เนี่ยเราเราให้ความสำคัญกับสมาชิกสหกรณ์และต้องการให้สหกรณ์เข้ามาร่วมบริหารเพราะผลสุดท้ายเนี่ยเราจะทำอะไรก็ตามถ้าสหกรณ์ไม่ร่วมมือไม่ซื่อสัตย์ผลจะเกิดกับสหกรณ์เพราะฉะนั้นวันนี้สหกรณ์ต้องช่วยกันร่วมมือกัน
คุณผู้ชมคะในการฝึกอบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ในอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดครั้งนี้นะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้บูรณาการความร่วมมือกับกรมวิชาการเกษตรเพื่อสนับสนุนวิทยาการสำหรับให้ข้อมูลและความรู้ในด้านเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวอีกด้วยค่ะกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมการฝึกอบรมจากนิคมสหกรณ์แม่สอดจังหวัดตากจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวคุณภาพดีตรงตามมาตรฐานเพื่อใช้ในการเพาะปลูกพืชหลังนาและเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อการเพาะปลูกได้อีกด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลักธรรมาภิบาลนั้นถือว่าเป็นหลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยให้สหกรณ์นั้นเกิดการพัฒนาได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนครับซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์เองพยายามที่จะเข้าไปผลักดันและส่งเสริมให้สหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศนั้นนำหลักธรรมาภิบาลไปใช้ในการบริหารจัดการให้ประสบผลสำเร็จนะครับซึ่งผลที่ตามมานอกจากว่าจะได้รับการยอมรับที่ดีจากสังคมแล้วนะครับยังเป็นการช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสหกรณ์ได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยครับส่วนในช่วงท้ายรายการสัปดาห์นี้นะครับผมมีจดหมายจากท่านผู้ชมนะครับส่งเข้ามายังรายการสองฉบับด้วยกันนะครับซึ่งทั้งสองท่านนะครับก็จะได้รับเสื้อที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ถึงบ้านด้วยนะครับท่านแรกนะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับคุณวีรวรรณแซ่โง่นะครับส่งมายังรายการบอกว่าติดตามชมรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนามาได้ระยะหนึ่งแล้วได้สาระได้ความรู้และก็ทำให้เข้าใจ เรื่องราวของสหกรณ์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์มากขึ้นประทับใจที่สหกรณ์ต่างจังหวัดทุกภูมิภาคได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานนะครับส่วนท่านที่สองนะครับเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะครับเด็กหญิงปาริชาติสมนึกมาจากเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับบอกว่าชอบดูรายการที่พาไปดูสหกรณ์ในแต่ละที่แต่ละจังหวัดสนุกดีได้สาระของสหกรณ์นะครับขอให้ทีมงานผลิตรายการดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ส่งเข้ามาอย่างรายการครับส่วนท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมพูดคุยกับทางรายการนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับหรือไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ